เหมือนโบเมลดาเจอแฝดคนละฝาจนเพื่อนๆแห่แซวค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่หน้าเหมือนกันจนมีแฟนๆออกมาตั้งกระทู้พูดถึงความเหมือนแล้วก็มีโอกาสได้มาเทียบความเหมือนกันแบบชัดๆแล้วค่ะสำหรับสองนางเอกดังของยุคอย่างนางเอกสาวเบลดาและจูเน่เพลินพิชชา เพราะก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆออกมาตั้งกระทู้เลยว่าสองสาวหน้าตาเหมือนกันมาก ล่าสุดโบกับจูเน่ได้มีโอกาสมาเจอกันในงานอีเวนต์ของแบรนด์ดังค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเองก็ยังแซวว่าสองสาวนั้นหน้าเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด โดยเฉพาะคลิปเทียบความเหมือนเพราะเพื่อนๆยังออกปากแซวเลยว่า เธอคนนั้นคือฉันอีกคน แม้เหมือนกันขนาดนี้อยากจะเห็นสองสาวมาเล่นบทพี่น้องกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเหมือนกันมากโดยเฉพาะดวงตา ซึ่งนอกจากจะเหมือนกันแล้วยังมีผลงานโดดเด่นด้วยกันทั้งคู่ เพราะโบเองก็มีผลงานละครรัวๆในขณะที่จูเน่เองก็มีทางละครและภาพยนตร์ออกมาให้ได้ติดตามกันเพียบค่ะ